สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เฮียออกมาข้างนอกนะ ตอนนี้ นั่งรอก๋วยเตี๋ยวนะ <laughs> นะ นี่ ตอนนี้เฮียอยู่แถวท่าน้ำราชวงศ์นะ อยู่ใกล้ๆเมกาพลาซ่า เดี๋ยวเฮียมาทำธุระแป๊บเดียวนะ เดี๋ยวไปเมกาพลาซ่าจะดูว่า มีอะไรน่าช้อปปิ้งบ้าง มีอะไรน่าสนใจบ้าง ก็พาไปเดินทุกคน ไปดูนะว่ามีอะไรน่าสนใจตอนนี้คนเยอะไหม ร้านเปิดเยอะไหม ของเยอะไหม มีอะไรน่าซื้อ มีอะไรน่าเสียตังค์บ้าง เฮียมาทำธุระแถวนี้นะครับผม แป๊บเดียว แล้วก็ นั่งแท็กซี่ไป น่าจะประมาณ สองนาทีก็ถึงแล้วนะครับ เมกะพลาซ่า เดี๋ยว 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 เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไร ขออนุญาตกินก๋วยเตี๋ยวก่อนนะจ๊ะ ไป
A few moments later.
อ่ะเฮียมาถึงสะพานเหล็กแล้วนะครับผม นี่นะ ก็คือเมกะพลาซ่า ตอนนี้เฮียอยู่ที่ชั้นสี่นะครับผม อยู่ร้านนี้แล้วนี่ เนเวอร์แลนด์นะ ซึ่งมันเป็นเหมือนร้านเปิดใหม่นะทุกคนนะ นี่เห็นไหม นี่นี่ นะ เหมือนขาย figure นะ เราไปดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะฮะ นี่ร้านเขาชื่อร้านเขาปุ๊บ นี่เนเวอร์แลนด์ ด้านนอกก็จะเป็นแบบเนี้ย เนี่ย มีหุ่นมี figure นะ ร้านใหญ่นะ นี่ ให้ดูด้านหน้า นี่น่ารักเลยนะฮะ มีหุ่นก็อดซิลล่าเป็น ตุ๊กตา นะ เอเลี่ยน อี ที นะฮะ เกมลินนะฮะ แล้วก็เอฟทู นะฮะ ซึ่ง ร้านนี้ขาย figure เฮียนะ เห็นพื้นที่ของเขาเข้ามาเนี่ย นี่ ลด สิบเปอร์เซ็นต์ เลยตอนนี้นะ เรามาดูตู้แรกเลย นี่จอห์นวิก เอ้ย ทุกอันของเขานะ มีราคาแปะบอกหมดเลยนะครับผม ดีมากเลยไม่ต้องถามราคา นี่ เฮ้ย คนที่ชอบ figure นี่ น่าจะดีนะ รายละเอียดก็ถาม ทางร้านค้าเขาได้เลย นี่ บูธลี นะ บูธลี สองพันสามร้อย นะ มีเยอะเลยนี่ตู้แรกแล้วเนี่ย ตู้แรกแล้วเนี่ย นี่ตู้ต่อไปนะ มันก็จะมีของแบบ โมเดลสะสม เพียบเลย ทุกคน ดูดิ เนี่ยดูดิ นี่มีคอลเลกชันแบทแมนด้วยนะ ดูดิ แบทแมนแอนด์โรบิน มีเยอะมากเลย อ่ะ เรามาดูด้านในฝั่งนี้ดีกว่า นี่ เก้าอี้นะ ที่โชว์ด้านหน้านะ นี่ตุ๊กตา ก็อดซิลล่านะ อันนี้ไม่ได้ขาย เฮ้ย มีค้อนทออันเบลเลอร์เลยเนี่ย ดูมือเฮียดิ เนี่ย เห็นไหม หมื่นสองพันบาท นะ อ่ะเรามาดูตู้นี่ตู้ของเขามีเพียบเลยเห็นไหม นี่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  เยอะแยะเยอะแยะมากมายนี่ครับ ห้าพันเก้า ตุ๊กตานี้ เดดพูล หกพันเก้า นี่เฟรดดี้ครูเกอร์ ห้าพันเก้า นะนี่ God of War นะนี่ Wonder Woman นะ อันนี้ มิเชลนะ เยอะมากเลยและตู้ของมันก็มีเนี่ย สำหรับใครชอบนะเฮ้ย โอ้โหสวรรค์ของคน นี่ครับ เต่านินจา นี่ครับเต่านินจา เฮ้ยเฮ้ย คนที่ชอบ figure นะบอกได้เลยว่าอันนี้ Back to the Future เว้ยนี่ นี่ตัวหนึ่งพันกว่าบาทเองมีอะไรบ้างเนี่ยมีหุ่นมีหน้าเปลี่ยนให้มีกระเป๋าเป้มีมือเปลี่ยนมีกีตาร์มีสเก็ตบอร์ด แล้วก็อะไรอีกเนี่ยอุปกรณ์อะไรเนี่ยนี่แล้วก็มีชุด เฮ้ย เฟี้ยวว่ะ แปลว่าร้านนี้คือแบบคนที่ชอบนี่ครับ ตุ๊กตาตุ๊กตุนแล้วก็ ก็อดซิลล่า ก็อดซิลล่า คิงคอง ก็อดซิลล่า ต่างๆเลย เพียบเลยครับ แนวก็อดซิลล่าก็มาโกสต์บัสเตอร์อยู่ข้างล่างนี้เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม เยอะว่ะอ่ะ หมดนะเฮียให้ไปไวๆเลย นี่ฝั่งนี้มีอะไร โอ้โห มันแบ่งเป็นแบบเป็นเรื่องๆเป็นเป็นตอน คือคนที่ชอบ figure อยู่แล้วเนี่ยก็มาดูได้เลยเนี่ยอยู่ชั้นสี่นะ นี่นี่ เฟรดดี้คุกเกอร์นะมีหลายแบบมีหลายหัว นะแล้วก็นี่ นะ เพียบ ทุกคนเอ้ย ทุกคนนะเยอะมากอันนี้หน้ากาก อี ที นะฮะ แล้วก็มีนี่ Predator นะ ต่างๆเลยเยอะแยะมากมายอันนี้เอเลี่ยน นะเอเลี่ยน Predator เนี่ย Predator มีหลายแบบเลยนะ เห็นไหม เพียบเลย นะ เนี่ยเพียบเพียบ เยอะมากเลยทุกคนเยอะมากเลย นะก็ ถ้าใครชอบพวก โมเดลพวกอะไรเงี้ยก็ลองมาดูนะครับผมที่ชั้นสี่ร้านเนเวอร์แลนด์นะฮะวันนี้ก็ขอบคุณที่ร้านเขาให้มาถ่ายจริงๆแล้วจริงๆแล้วเดินผ่านมาก็เห็นแล้วล่ะว่า มีร้านที่แบบเดินขึ้นบันไดมาวนมาปุ๊บเจอเลยนะฮะก็เลยลองดูนะครับผมโอเคไปละไปดูร้านอื่นต่อแล้วกันนะฮะไปแล้วจ้ะ
A few inches later.
เดินไปเรื่อยครับชั้นสี่เฮ้ยชั้นสี่ร้านตรงนี้ก็มีนะครับผม นี่ นี่มีร้านขาย GUNPLA ด้วยนะฮะก็ เหมือนเป็นร้านที่ขายแบบของนำเข้าของจีนของอะไรอย่างเงี้ยนะของ rare ๆอะไรเงี้ยมีของ limited ก็มีนะร้านนี้นะแล้วต่อมาก็เป็นนี่ครับ ร้านแบรนด์เพโต้ นะแล้วก็ นี่ ร้าน เอฟ เอ็ม Toy นะขายโมเดลจีนนะฮะ เพียบเลยนี่ของเยอะเลย อ่านี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เนี่ยเพียบเลยนะฮะถ้าใครสนใจชั้นสี่ นะ ชั้นสี่นะอยู่บริเวณชั้นสี่นี่ก็มีเยอะอ่ะเดินผ่านหน้าร้านเนเวอร์แลนด์แล้วมีอะไรวันนี้คนก็ไม่ได้เยอะมากนะ นะเดินสบายๆคือสบายเลยอ่ะนะ โซนฝั่งนี้ก็จะเป็นนี่ เป็นโซนร้าน figure นะ นี่ร้าน figure เฮ้ยชั้นสี่นี่มันมีร้านขายอุปกรณ์อีกร้านหนึ่ง Hobby Boy นะมีอะไร นี่ไง มี figure แบบนี้ มี figure แบบนี้เสร็จปุ๊บฝั่งนี้ นี่ครับ GUNPLA เต็มตู้ นี่เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม เฮียก็พามาดูนะครับผมว่ามีเยอะเหมือนกันนะชั้นสี่นะฮะแล้วก็นู่น ร้านของเขา นี่มีอุปกรณ์นะมีสีขาย มีอุปกรณ์ทำโมเดลขายด้วย นะครับผมและนี่หน้าร้านของเขาก็จะเป็น อุปกรณ์ figure นะเหมือนเคยเฮียเคยพามาแล้วล่ะ มีเนี่ย Action Base ขายด้วย เห็นไหม นะอุปกรณ์ทำสีกระดาษทรายสี นะเยอะแยะมากมายเลยอ่ะเดินไปดูดีกว่า อ่ะไม่มีอะไรมากเฮียก็พามาเดินเล่นนะครับผมเมกะพลาซ่าวันนี้คงไม่ได้ซื้ออะไรเพราะว่ามาทำธุระแล้วก็พาทุกคนมาดูบรรยากาศนะวันนี้ก็เลยพาทุกคนมาดูชั้นสี่เมกะพลาซ่านะว่ามีร้านอะไรบ้างที่เหมาะกับเรานะจริงๆแล้วมันก็มีเอ่อพวกเลโก้เลโก้พวกของกระจุกกระจิกอะแต่ถ้าเกิดเหมาะกับเฮียก็คือจะเป็นร้านโมเดลเนเวอร์แลนด์ที่เคยจะพามาดูนะฮะแล้วก็ร้านโมเดลจีนแล้วก็แบรนด์เฟโต้แล้วก็มีอีกร้านแถวนั้นแล้วก็เป็นร้านโมเดลนะซึ่งจริงๆชั้นสี่เนี่ยมีร้านที่มันเป็นแบบตามซอกตามซอยที่เกี่ยวกับพวกโมเดลอะเยอะเหมือนกันนะทุกคนนะก็พามาดูว่าชั้นสี่เมกะพลาซ่ามีอะไรอันนี้คร่าวๆนะมาเดินเล่น vlog เรื่อยเปื่อยนะจ๊ะ ไม่มีอะไรมากนะ อ่ะโอเคกลับบ้านกันดีกว่านะเดี๋ยววันหลังจะมาเจาะลึกชั้นอื่นๆต่อนะแต่จริงๆมันก็ ต้องมาลึกๆทุกวันนี่มาชั้นสองเนี่ย ร้านนี้อันเนี้ยอะไรเนี่ย ดีทอยเนี่ย ขายดีตลอดเลยนะฮะโอเควันนี้ไม่มีอะไรนะครับผม ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
Two thousand years later.
กลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้ว วันนี้กลับมาแล้ว อะไรวะมาวิกมาวิกเดินตาม วันนี้หลังจากที่ปิดกล้องไปแล้วก็ไปซื้อวันนี้ไปซื้อ ไอแปดหกมาอีกอันหนึ่งนะ อันนั้นเพื่อนยึดไปแล้วนะฮะ แล้วก็ไปดูร้านโมเดลนะ ไปได้นี่มาครับผม เอฟ วัน นะ เป็นตัว Red Bull อันนี้กล่องมันขาดมาแล้วปรากฏว่ามันเหลืออยู่กล่องเดียวได้มาสามร้อยบาทนะครับ อันนี้ก็จะเนี่ยเฮียชอบเก็บโมเดลนะเห็นไหมอ่าชอบเก็บโมเดลไปเรื่อยเปื่อยแต่คือแบบไม่ได้เยอะนะ ถ้าคนเก็บโมเดลเยอะๆเนี่ยมาริโอเลยนะกี่ทีกี่ทีก็ซื้อเห็นอะไรไม่รู้ซื้อหมดนะ แต่คือว่าวันนี้ได้มาแค่สองกล่องแค่นี้นะฮะ ก็คือยังไม่แกะ แต่คือ เอฟ วัน นี้โคตรอยากแกะเลย คือเอามาตั้งโชว์นะฮะ ก็เฮียไม่ได้เก็บโมเดลที่มันเป็นเหมือนกับแบบว่า เป็นคอลเลกชันเป็นนู่นนี่นั่น เห็นชอบแล้วซื้ออะไรประมาณนี้นะฮะ ก็ลูกผู้ชายอ่ะซื้อไปเรื่อยนะฮะ รถนี่ก็คือเป็นอีกอย่าง ตอนแรกอ่ะ วันนี้อยากจะไปซื้อพวกโมเดลพวกอ่า Lamborghini Aventador เงี้ย คือแบบอยากซื้อเก็บไว้บ้างอะไรเงี้ยฮะ เห็นก็ได้นะฮะ ใครเก็บโมเดลบ้างนะ มาคุยกันหน่อยนะครับผม แต่คือผมไม่ใช่สายแบบจ๋าจริงๆจังเก็บเป็นตู้อะไรประมาณเนี้ยไม่ชอบ คือชอบไปแหละ แต่คือแบบไม่มีตังค์ขนาดนั้นนะฮะ โอเค ไปแล้ววันนี้นะ กลับมาถึงออฟฟิศเนี่ยนั่งทำนู่นนี่นั่นต่อนะจ๊ะ หาคอนเทนต์ทำไปเรื่อยนะครับผม เดี๋ยวใกล้จะปล่อยคลิปพวก <coughs> รีวิวละนะฮะ ก็มีทำไว้หลายตัวเลย ก็ค่อยๆออกกันไปนะครับผมก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิดนะครับผมเช่นเคย แล้วก็ใครเกิดวันนี้ก็ Happy Birthday ด้วย แล้วก็เป็นกำลังใจให้ไม่ว่าคุณจะสู้กับปัญหาอะไรก็แล้วแต่เป็นกำลังใจให้นะครับผมวันนี้ไปแล้วครับ เจอกันพรุ่งนี้นะจ๊ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย